ว่าวควายชักสายบนฟ้า มองลงมาเห็นเลสวยใส เห็นเกาะลิเปะไม่ไกล และเกาะไข่สวยใสสะอาดล่องเรือ
สตูล สงบ สะอาด ธรรมชาติบริสุทธิ์ แม้สตูลจะเป็นจังหวัดเล็กๆ ปลายสุดด้ามขวานฝั่งอันดามัน ที่มีพื้นที่เพียง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางกิโลเมตร แต่เราก็มุ่งมั่น ตั้งใจ เตรียมการจัดการแข่งขันในสนามแข่งขันทั้ง เจ็ด อำเภอ ให้กระจายที่ตั้งตามโรงเรียน และหน่วยงานต่างๆ เพื่อรองรับการเดินทางของคุณครูทุกท่าน และนักเรียนทุกคนท่านจะได้พบกับพิธีเปิดที่จะนำพาทุกท่านย้อนรอยประวัติศาสตร์ของเมืองสตูล และเดินทางไปทำความรู้จักกับศิลปะวัฒนธรรม วิถีชีวิตของชนชาวสตูลไปพร้อมๆกัน ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ เวทีกลาง โรงเรียนสตูลวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดสตูล
สตูลบ้านเรา ประตูสู่อันดามัน สตูลสวยดังสวรรค์
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล และศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสตูล พร้อมแล้วกับการเป็นเจ้าภาพงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคใต้ จังหวัดสตูล ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเจอกันที่จังหวัดสตูล
ความภูมิใจของเราชาวสตูลเรื่อยมา มัสยิดบำบังคฤหาสน์อุเด่นงามตา หากได้เยือนจะพา เที่ยวชมให้สมใจ